อ้าวสวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดกลางตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านมาดูปลานะครับ โอ้มาทำบุญที่นี่นะครับ มาให้อาหารปลานี่ รับรองว่าบรรยากาศดีแล้วก็ได้บุญนะครับนี่ โอ้โหปลาเยอะมากๆ แล้วก็มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยครับนี่ เป็นบรรยากาศของวัดกลางนะครับ วัดกลางอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนี่หลวงพี่จะให้ปลาแล้วนะครับ มาดูกันครับ มาดูกันชัดๆ
เนี่ยพวกนี้มันเหมือนกับ
อืม
ปลาสวาย
เหมือนปลากระโห้เลยนะ
เหมือนปลาสวาย
นี่นี่นี่โอ้ตัวใหญ่ ๆ เลย โอ้ สุดยอดสุดยอด โอ้ พี่น้องครับ มาเด้อครับ พี่น้องครับ ผู้ใดชอบให้อาหารปลานะครับ มาทำบุญอยู่วัดกลางนะครับ วัดกลางตำบลเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษบ้านเฮานี่เองนะครับ พี่น้องพุ่นทางพุ่นก็เป็นสะพานข้ามแม่น้ำมูลราษีไศลนะครับ หลังหน้าที่ว่าการ อำเภอราษีไศลเรานะครับ มาให้อาหารปลาได้ครับพี่น้องครับสิบบาทนะครับทำบุญหยอดลงกล่อง สิบบาทนะครับปลาบ่าหลายแห้งครับพี่น้องครับ นี่ครับ มีแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยครับ โอ้พี่น้องครับ หลายๆครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นบรรยากาศของวัดกลางตำบลเมืองโคเมืองคงอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเฮ้าพุ่นละวัดอยู่ทั้งเทิงพุ่นเด้อครับพี่น้องเมื่อนี้มาเห็นเพิ่นติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เพื่อสิเฮ็ดน้ำพุพอดีนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับ ลงมาเบิ่งบรรยากาศข้างล่างให้พ่อให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ พี่น้องครับให้อาหารปลาสิบบาทเด้อครับนี่มีตู้หยอดนะครับ ตู้หยอดทำบุญนะครับ โอ้บักไงเลยบางหันนั่นอ้าวไปแล้วครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ